สวัสดีครับผมครับมื้อนี้มาพบมาพ้อคือเก่าเด้อครับเด้อ ได้ผัดกะเพราหมูมื้อนี้ กะเพราหมู สั่งมาว่าหั่นแหละ มามาครับมาไผว่าให้กินข้าวมากินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บๆเลยนี่ ผัดกะเพราหมู ปาด โอ้ย โอ้ย โอ้ยผ่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ครับมาครับมา โอ้ บ่ถือกระเทียมครับ กระเทียมกินบ่ได้
นี่กระเทียมเด้ บัว บัว บัวใหญ่
นี่เด้อ มามาพี่น้องมา โอ้ เผ็ดจัดจ้านเลยนี่ครับพี่น้องเอ้ย ใส่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ฮ้อนๆเลย ถั่วฝักยาว ข้าวเที่ยงเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ เข้ามาแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมกับช่องน้องใหม่ หากดมาเรียนทำ มาเรียนทำ เรียนเฮ็ด YouTube แต่ยอดวิวก็บ่หลายครับพี่น้อง มา มา มือใหม่อะโลด ให้ว่าโลดไป มันผิดอะไรก็ตักเตือนได้เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันเกินเลย แต่ผมก็เฮ็ดแบบสไตล์ของผมนี่แหละ สไตล์กินอยู่ กินม่วนตลกจั่งซี้นะครับ โอ้ย เบิดเกลี้ยง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามครับผม